สุดยอดมากเลยครับพวกคุณสุดยอดมากเลย อ้าวไหนขอเสียงคนปทุมธานีหน่อยนะ พี่น้องชาวปทุมธานีที่เคารพรักทั้งหลาย ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของปทุมธานีพวกเราได้ขีดเขียนมันสำเร็จแล้ว วันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับและขอขอบคุณทุกท่าน ที่ ที่ ไม่ไม่ดังแล้วเมื่อกี้ อ๋อเครื่องนั้นใช่ไหมดังแล้วใช่ไหมอ้าวไหนขอเสียงข้างหลังหน่อยได้ยินเสียงผมเปล่า โอ้สุดยอดเลยไม่ต้องตะโกนแล้วนะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมธานี ที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี และขอขอบคุณทุกคะแนน ทุกความไว้วางใจ มากกว่า สามแสนหกหมื่นคะแนนส่งให้พรรคก้าวไกล มาเป็นที่หนึ่งของปทุมธานี นอกจากนั้น พ่อแม่พี่น้องยังให้คะแนนกับพรรคเพื่อนบ้านอย่างพรรคเพื่อไทย มากกว่าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรรคก้าวไกลบวกพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากรวมกันเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปทุมธานีครับพี่น้อง แค่นี้ก็พอที่จะอนุมานได้ ว่าพี่น้องชาวปทุมธานี ต้องการปทุมธานีที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วใช่ไม่ใช่ ขอบคุณทุกท่านมากครับ ทำยังไงดี เราจะทำกันยังไงดีพ่อแม่พี่น้องเครื่องมันติดแล้ว มันหยุดไม่ได้แล้ว ถ้ามันยังไม่สุดเรายังไม่หยุด แต่บนรถคันนี้ มีสสคนต่อไป ของพี่น้องชาวปทุมธานี ทั้งหกชีวิตทั้งหกเขตรอที่จะพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องอยู่ ผมยังไม่ไปไหนแต่ขอโอกาส ดื่มน้ำดื่มท่าสักเล็กน้อย save เสียงสักหน่อย ท่านก็ save เสียงเอาไว้เดี๋ยวเรามากรี๊ดดังๆให้ถึงทำเนียบรัฐบาลเลยโอเคไหม โอเคขออนุญาตฟังเสียงของสสคนต่อไปของท่านหน่อยแล้วปรบมือดังๆยาวๆให้สสคนปทุมธานีหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
อาก่อนที่จะปรบมือ ให้กับสส มาปรบมือให้พิธีกรของเราหน่อยแล้ว ขอเวลาให้สสนะครับเดี๋ยวผมกลับมาใหม่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
โอ้คงไม่มีใครฟังนะครับคุณพิธา สวัสดีครับ รออีกนิดนึงรออีกนิดนึงขอให้พักเสียงพักกล่อมเสียงก่อนนะครับขนาดผมพูดเมื่อกี้นี้แค่นิดเดียวเนี่ยเสียงก็แหบแล้วนะฮะฉะนั้นขอเวลานิดนึงครับพ่อแม่พี่น้องทางด้านหลัง ขอเวลาห้านาทีนะครับเราจะกลับมาพบกับสสทั้งหกเขตของปทุมธานีและ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกคนที่สามสิบของพวกเรา พร้อมนะครับเรามาพบกับสสจากเขตหนึ่งคนแรกของเรานะครับ เขตหนึ่งพร้อมไหมครับคุณสรวี พร้อมไหมครับ แนะนำตัวครับ คุณสรวีจากเขตหนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพผมสรวีสุภปณิตาสสเขตหนึ่งลาดหลุมแก้วสามโคกบางหลวงบางเดื่อและ คลองสานครับวันนี้ โชคดีครับที่ท่าน นายกว่าที่นายกคนที่สามสิบแห่งประเทศไทยมาพบกับพี่น้องประชาชนที่นี่ ขออนุญาตให้ท่านได้พักผ่อนสักพักหนึ่งครับผมต้องขอไปด้วยที่ผมรอลงมาเสียครับวันนี้ต้องมา พบกับพ่อแม่พี่น้องแทนเพียงสองสามนาทีขออนุญาตแนะนำตัวเพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่าน เจษฎาเบอร์สองผู้แทนนะครับขอไปครับผม ป่วยอยู่ครับขอโทษครับ
สรวีสุภกนิตา เขตหนึ่งครับ คนต่อไป เชื้อสายมอญจากเขตสอง ถ้าไม่เป็นสสจะเป็นเจ้าวาด เจษฎา ดนตรีสนอ
ปทุมธานีสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมธานีทุกท่านนะครับ ผมเจษฎาดนตรีสนอผู้แทนราษฎรปทุมธานีเขตสองของพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมทุกท่านครับ วันนี้ พวกเรานะครับพรรคก้าวไกลปทุมธานีนะครับได้ชวนหัวหน้าพรรคของเรานะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยนะครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมธานีทุกท่านครับ วันนี้ พรรคก้าวไกลของเราชนะเป็นอันดับหนึ่งเพราะพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมไว้วางใจพวกเรา เราพรรคก้าวไกลไม่ได้ชนะเพราะพรรคนะครับแต่เราชนะเพราะพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมทุกท่าน ชัยชนะที่พรรคก้าวไกลได้มานั้นไม่ใช่ชัยชนะของเราพรรคก้าวไกลไม่ใช่ชัยชนะของผมไม่ใช่ชัยชนะของสสปทุมธานีแต่เป็นชัยชนะของพ่อแม่พี่น้องชาวปทุม ผมนะครับ ดีใจมากๆนะครับที่พ่อแม่พี่น้องชาวปทุมให้การต้อนรับพวกเรามากขนาดนี้นะครับ ดีใจแล้วก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ยอมเสียเวลานะครับมาพบปะพวกเรานะครับแต่เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะได้เจอกับว่าที่นายกของพวกเรานะครับ วันนี้ เรา ผมนะครับขออนุญาตใช้ผมมาชวนพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมธานีนะครับส่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ พวกเรา อยากได้นายกชื่ออะไร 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 ครับมันคือฉันทามตินะครับที่พ่อแม่พี่น้องชาวปทุมนะครับมอบกับมอบกับมอบให้พวกเราพรรคก้าวไกลนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมทุกท่านนะครับแสดงพลังนะครับส่งกำลังใจให้พิธานะครับ